ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ สดๆ เจอกับไหมแล้วก็พี่เป้นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ วันนี้วันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมค่ะ
ครับแต่เข้าสู่วันที่ 1 กรกฎาคม
ความหวังของเราความหวังของเรา
จะไปความหวังเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
ชีวิตมันต้องมีความหวังท่านผู้ชม
ถูกต้อง
โอ้โหเพลงมาเลย โอ้โหอะไรนะ
<laughs>
พอแล้ว
<laughs> ดีนะสีสันตื่นกันนิดนึงค่ะที่เราต้องตื่นเพราะว่าจะบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นความหวังครั้งใหญ่มากๆและยิ่งเฉพาะเดือนนี้เพราะว่าเดือนนี้หวยจะออกถึง3รอบ
ฮะ
ใช่
มีให้เราลุ้นกัน3รอบกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะเลขเด็ดเลขดังเลขโดนต้องมาจริงๆนี่มีเก่งเลขแล้วเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้นะคะคือ1กรกฎาคมหวยออกรอบที่1
ออกตามปกติอันนี้
16 รอบที่ 2แล้วก็31กรกฎาคมค่ะออกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ งงไหมคือจริงๆเนี่ยมันต้องไปออก1สิงหาคมไง
ใช
เพียงแต่ว่าวันที่1สิงหาคมซึ่งน่าจะตรงกับวันพระใหญ่วันอังคารหรือไงอ่ะวันอังคารที่ 1สิงหาคม่ตรงกับวันอาสาฬหบูชา
่ วันพระใหญ่ ค่ะ ใช
นะฮะแล้วทางคณะกรรมการของกองสลากเนี่ยเขาก็เลยพิจารณากันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะบอกว่าเอ้ยมันตรงกับวันพระใหญ่วันอาสาฬหะเนี่ยอย่างนั้นเลื่อนดีกว่านะฮะจาก1สิงหาคมก็เลยเลื่อนออกรางวัลให้เร็วขึ้น1วันก็กลายเป็นวันที่31สิงหาคมก็เลยกลายเป็นว่าเดือนเนี่ยฮะ
ค่ะ 31กรกฎาคม
ขอไป31กรกฎาคมเท่ากับว่าเดือนนี้นะครับจะออกรางวัลกัน1
ค่ะ
16และ31 กรกฎาคม
มันเลิศมากมันเลิศมากจริงๆเดือนหนึ่งควรจะออก3ครั้ง
เอ้ย
<laughs> ออกตัวเยอะไปละลึกละลื่นเกินไป
ใช่ไหม อ่ะแล้วก็ถ้าพูดถึงเลขเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราเก็บมาเป็นสีสันนะเราไม่ได้ชี้นำนะเพราะว่าจริงๆกสทช.ระเบียบของเขาเขาไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
ออกรายการโทรทัศน์เราไปพูดเชิญชวนหรือว่ากระตุ้นให้คนอยากจะไปซื้อนะ
อันนี้เราติดเมาส์อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว
อันนี้หยิบกระแส มาเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าคุณพิธาเมื่อวานลงพื้นที่ที่พิษณุโลกนะฮะก็ไปทักทายไปขอบคุณคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะแต่ทีนี้พอลงพื้นที่ไง
ค่ะ โอ้โห สำคัญสุดเลยคือ
นั่นแหละ
รถที่นั่งไป
คือถ้าเป็นนายกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ นักข่าวแล้วก็ประชาชนเขาก็จะไปดูเลขรถ
ใช
ใช่ไหม่ฮะของคุณพิธาก็ตามธรรมเนียมมารถอะไรก็ดูทะเบียนรถ แต่ ของคุณพิธานี่จะพิเศษ กว่าพลเอกประยุทธ์
คือ
ก็คือคุณพิธาแกลงพื้นที่ไปแกจะซื้อลอตเตอรี่ด้วยไง
ถูกซื้อไม่พอถ่ายรูปอีกมีคนถ่ายรูปแล้วเก่งเลขหลังเอาไว้ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดคือเลขหลังจะลงท้ายด้วย76นะ
ฮะ 76 เอ้ยเลขอะไร 376ป่ะ
ถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจเลขหน้าจำไม่ได้ละแต่เลขหลังรู้
ใช่ป่ะ ก็ที่แกโชว์อ่ะเนี่ยเลขอะไร
สึกว่าจะ 76 ใช่ไหม376ใช่ไหมคุณพี่ขา
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ มันไกล <laughs> มองไม่เห็น
รถทะเบียนอ่ะ5120 อะไรแล้วโพสอะไรเวลาอะไรนะ
ใช่ มองไม่เห็นเลยอ่ะคือเอางี้ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้
ฮะ ขยายมาเต็มๆขยายมาเต็มๆ
เลขค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณกันสักนิดนึง
376ถูกแล้วอันนี้รถตู้ที่คุณพิธานั่งใช่ไหม
ใช่
5120ขอบพระคุณขอบพระคุณขยายมาเต็มๆแบบนี้จะได้เห็นกัน อันนี้คือรถตู้ที่นั่งที่พิษณุโลกเนาะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่ทีนี้นะคะจะบอกเลยว่าพิษณุโลกนี่เป็นจังหวัดที่สสของพรรคก้าวไกลเนี่ยชนะยกจังหวัดเลย ชนะกันแบบให้ลืมให้ล่ำเลยนะคะ
ครับ
เริ่มกันที่คุณปฏิพัฒน์นะคะสสพิษณุโลกเขต1ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยเพราะว่าเคยเป็นสสมาแล้ว1สมัย
ใช่ใช่ ครับคุณปฏิพัฒน์หมออ่องเนี่ยนะฮะ ก็เคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการกมธ.การพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยนะฮะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ยถึงเสนอหมออ่องเนาะ ให้เป็นแคนดิเดตในการไปชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านผู้ช่มฮะเพราะเคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
ใช ค่ะ
ด้านการพัฒนาการเมืองด้วยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่เราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์เดี๋ยวจะเปิดประชุมสภากันแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห
วันที่3และ4กรกฎาคมนะครับ
ก็ใกล้ถึงแล้ว
ใช่
โอ้โห
แล้วบรรดาพวกข่าวลือข่าวจริงนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะก่อนที่จะไปถึงวาระที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกัน
ค่ะ
นะฮะ ก็เปิดประชุมสภาเนี่ยคาดว่าเดี๋ยวก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าบรรดาดีลลับข่าวลือข่าวลวง
จริงๆอันนี้เป็นเรื่องถกเถียงกันเยอะเลยนะ
ใช่ ว่าตกลงเนี่ยพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลจะจับมือกัน
หรือ จะยังไง
หรือจะยังไงนะจะจับมือกันไปจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นะฮะก็ วาระแรกเลยที่สำคัญมากๆเลยนะก็คือการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านผู้ชมฮะคือการเรียกประชุมรัฐสภาเนี่ยนะฮะก็กำหนดเอาไว้ภายใน15วันเนาะนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสสนะครับก็เป็นการเลือกตั้งทั่วไปนะฮะเมื่อวันที่14พฤษภาคมโดยให้ถือเป็นวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่1นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีเปิดสมัยประชุมที่อาคารรัฐสภาด้วยเวลา 17 นาฬิกานะครับโดยมีสมาชิกแล้วก็บุคคลสำคัญที่เข้าร่วมกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรัฐพิธีเลยนะครับท่านผู้ชมฮะคาดว่าอันนี้คือการคาดการณ์นะเพราะว่าเปิดประชุมเนี่ย
ค่ะ
ในวันที่3กรกฎาคมคือวันจันทร์นะครับ และวันที่4กรกฎาคมคาดว่าจะมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาทั้ง2คนนะครับท่านผู้ชมฮะ ซึ่ง ในวันเปิดประชุมวันแรกเนี่ยนะฮะพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์สสบัญชีรายชื่อ จากพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกที่อาวุโสสูงสุดนะครับท่านอายุ
อืม
89 ปีก็จะทำหน้าที่ประธานชั่วคราวของที่ประชุมก่อนนะครับเพื่อดำเนินการเลือกประธานตัวจริงตามข้อบังคับการประชุมสภานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งการเลือกประธานสภา เรามาลงรายละเอียดตรงนี้
อืม กันสักนิดหนึ่ง
ให้เป็นข้อมูลเผื่อท่านผู้ชมติดตามการเปิดประชุมสภาในวันจันทร์แล้วก็ประชุมกันต่อในวันอังคารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเลือกประธานสภากัน คือสมาชิกแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์เสนอชื่อสมาชิกให้เป็นแคนดิเดตประธานสภาได้
อืม
1ชื่อนะครับ
ค่ะ
โดยที่การเสนอเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะจะต้องมีจำนวนสมาชิกรับรองนะไม่น้อยกว่า 20 คน
อืม
ผู้ถูกเสนอชื่อก็จะแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุม ถ้ามีการเสนอชื่อ ผู้ใดผู้หนึ่งนะฮะหรือว่าเพียงชื่อเดียวนะใช่ก็ให้ถือว่าผู้ถูกเสนอชื่อนะได้รับเลือกไปเลย
เสนอคนเดียว อา
แต่กรณีถ้ามีการเสนอชื่อหลายชื่อก็จะต้องออกเสียงลงคะแนนเป็นการลับครับท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ย ตามธรรมเนียมนะเขาก็จะให้พรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานสภา นะฮะหรือว่าจะเป็นฝั่งที่ได้คะแนนเสียงข้างมาก ได้เสนอชื่อประธานสภากันไปนะครับเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยก้าวไกลกับเพื่อไทย
อืม
ยังคุยกันตกลงไม่ลงตัวไง
อืม
ว่าตกลงแล้วจะให้ก้าวไกลเสนอไปเลย
หรือ
หรือจะให้เพื่อไทยเสนอไปเลย
แต่อีกไม่กี่วันเราก็จะรู้แล้ว
ก็จะรู้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตกลงกันได้
อืม
สมมติว่าเป็นก้าวไกลก้าวไกลก็เสนอชื่อเดียวไปเลย
อืม
ใช่ไหมฮะยกมือรับรองไหม ได้ขั้นต่ำ 20 คนก็โอเค
ได้นะ อา
หนึ่งชื่อไปเลย แต่ถ้าสมมติณวันนั้นคุยกันไม่ลงตัวระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ก้าวไกลก็เสนอหมออ๋อง
อืม
นะฮะเพื่อไทยเสนอใครล่ะ
อืม
คุณสุชาติหรือเปล่า นะฮะอันนี้ยังไม่รู้นะครับถ้าเพื่อไทยก็เสนอขึ้นไปด้วยเอาล่ะทีนี้ ก็ต้องโหวตกันละ
สีสัน <laughs>
นะครับก็ต้องโหวตรับกันด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะทีนี้ เรามาดูกันว่าทำไม
เออ
ทางก้าวไกลและเพื่อไทย
ถึงแบบ ถึงให้ความสำคัญกับ เขาเรียกว่าประชาชนก็จับตาเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะเป็นหน้าที่ของประธานสภาว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เขามีหน้าที่อะไรบ้าง
หน้าที่อะไรบ้างล่ะ
อืม
แน่นอนที่สุดนะฮะเป็นประธานของที่ประชุมรัฐสภา
ค่ะ อืม
กำหนดการประชุมรัฐสภาควบคุม และดำเนินกิจการของรัฐสภานะฮะรักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม
อา อันนี้เห็นบ่อย <laughs> เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยหมดแล้ว
อันนี้งานหนัก
<laughs> พอแล้วครับ
งานหนัก
<chuckles>
จะปวดหัวกันตรงเนี้ย
เออใช่
ก็เป็นผู้แทนรัฐสภาในกิจการภายนอกนะฮะอันนี้ก็ทั่วไปนะครับแต่งตั้งกรรมการเพื่อดำเนินกิจการใดๆ
<laughs> ค่ะ อืม
อำนาจและหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้นะฮะหรือตามที่กำหนดเอาไว้ในข้อบังคับนะครับ
ค่ะ
และนี่ตรงนี้ก็สำคัญนะครับเป็นผู้นำชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าต่อพระมหากษัตริย์เพื่อให้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
อืม อา
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
หลังสภาผู้แทนราษฎรมีมติเลือกนะครับแล้วก็จะเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกด้วยนะครับให้ถือว่าผู้ถูกเสนอชื่อนั้นเป็นผู้ที่ได้รับเลือก
อ
นะครับ
ื
ส่วน
ม
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนายกเนี่ย ก็มีการคาดการณ์กันนะว่าถ้าสมมุติว่า ประธานสภาเป็นของฝั่งพรรคก้าวไกล
อืม อืม
กรณีถ้าโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และโหวตเลือกในครั้งแรกเนี่ย มันยังไม่ได้อะ สมมติเป็นพิธา
อา
สมมติเป็นเสนอชื่อคุณพิธามา แล้วในการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
สมาชิกรัฐสภาเนี่ยยังไม่สามารถโหวตเลือกได้อ้าว
อืม
มันก็ต้องมีครั้งต่อไปถูกไหม
อืมใช่
ก็ต้องมีการประชุมครั้งต่อไปทีเนี้ย ประธานสภาจะเป็นคนที่กำหนดวาระว่าจะเอาต่อไปในการประชุมครั้งนัดหน้านะจะเอาเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีมาบรรจุเป็นวาระนะแล้วก็มาเข้าสู่ที่ประชุมกัน
อื ม ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ ถ้าเป็นของพรรคก้าวไกลเอาครั้งแรกไม่ได้คุณพิธาไม่ได้รับการโหวตเลือกเป็นนายกครั้งที่สองเอาบรรจุเข้าไปอีก
อืม อา
เอาโหวตเลือกคุณพิธาอีกเอาบรรจุเข้าไปอีกบรรจุเข้าไปอีกบรรจุเข้าไปอีก
อ้าว
ก็สามารถทำได้ไงเพราะกฎหมายไม่ได้มีกำหนดเอาไว้
อา ค่ะ
แต่กรณีถ้าโอเค ไม่ได้ ประธานสภาไม่ได้มาจากพรรคก้าวไกลมาจากพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
บางทีอาจจะอันสมมตินะสมมติ ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้นะว่าการบรรจุ วาระเลือกนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เอาคุณพิธา2 ครั้งพอไหมหรือ3 ครั้งพอไหม
อืม
แล้วต่อไปก็ลองเสนอชื่ออื่นกันดูอะไรลักษณะแบบเนี้ย
คนอื่นบ้างอืมๆๆๆ
มันก็จะมีผล ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
โอ้โฮ ตายแล้ว
แต่ที่ก้าวไกลเขาให้เหตุผลนะว่าเขาอยากจะได้ตำแหน่งประธานสภาเพราะว่าก็เนี่ยแหละฮะอย่างที่ผมบอกไปว่าบรรจุวาระอะไรต่างๆเข้าสู่ที่ประชุมเพราะฉะนั้น
อืม
ทางก้าวไกลเนี่ยเขาหวังที่จะมา เปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะอะไรที่มันติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือเรื่องข้อกฎหมายก่อนเลย
อืม อืม
นะฮะประธานสภาอันเนี้ยโดยตรงเลยที่จะบรรจุวาระต่างๆเข้าสู่ที่ประชุม
ค่ะ ค่ะทีนี้คุณผู้ชมก็รู้แล้วว่ามีหน้าที่อะไรและทำอะไรและถ้าตกลงกันไม่ได้ก็สุดท้ายก็จะเป็นยังไงคุณผู้ชมก็คงทราบกันไปแล้วนะคะอะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่ ก็ให้โหวตแบบลับไปเลยนะครับ
เออใช่
อ่ะ
เฮ้
เดี๋ยว
ย
ถึงบอกไง